เป็นได เป็นได นี่ยังไง ว้าวตัวใหญ่เลยครับแต้มแรก สุดยอด เป็นได ใช่หมึกหรือเปล่าเนี่ย โอ้หมึกจริงๆด้วยครับตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อย หมึกทาโกะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ไป ลงไป
ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นานานักตกปลาครับวันนี้เรามาตกหมึกกันครับ ที่กลางทะเลฟาร์มหอยนะครับ วันนี้เรามากันสองคน กับแบงค์ <laughs> นอนอยู่บนเรือ <laughs> แบงค์กาโม บ้าทั้งสองคน นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงบ้างนะ กับเช้าๆนะครับตอนประมาณตีห้าหกโมง เวลาณขณะนี้นะ เดี๋ยวไปรอชมผลงานครับว่าจะมีผลงานให้ได้ชมมากน้อยขนาดไหน ไปลุยกันครับ
อืม เป็นได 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 นี่ยังไง ว้าวตัวใหญ่เลยครับแต้มแรก สุดยอด เป็นได มาอีกแล้วอีกแต้มครับแต้มที่สองครับแต้มที่สอง เรียบร้อยครับโอ้โหพ่นน้ำ อออกมา มา ไปลงไป อืม ไปลงไป ไม่แต้มครับตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับไม่แต้มโอ้ยน้ำ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มาอีกแล้วโอ้น้ำเต็มเลย อืม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ยขึ้นยากอย่างเงี้ย อู้ หมุนขึ้นยาก หมุนขึ้นยากโอ้ตัวใหญ่ด้วย อือหือตกหล่นพอดี โอ้โห หล่นพอดีเลยครับ ไป เข้าไป อืมมีเข้าอีก ไปเข้าไป อืม ปลาดาวบ่เนาะแกงสิเนาะ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ อุ้ย ยันไฟมึกแล้วเว้ย อืม วืบวืบวืบอยู่ไหม อีหลีอ่ะ มึกอีหลีอ่ะ เรียบร้อยครับมึกมันน้อยโอ้ยแมงพ่นน้ำใส่อีก โอ้โห ฮะ เอ้ย ไปลงไป ใช่ไหมใช่ไหมใช่จริงๆด้วยครับตัวเล็ก อู้ ตัวเล็กครับ ไป จ้า โดนสิจ้า เป็นอย่างนี้ก็โดนสิจ้า เอาจนได้ลิ้ว โดนสิจ้าโดนสิจ้า <laughs> อุ้ยโตนะ ตัวน้อยแถวอ่ะ ไปลงไป ไป สรุปผลงานวันนี้ครับแค่วันนี้วันเดียว เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง โอ้ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มครับเฉพาะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อนะครับ เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ลุยต่อตีห้า
สวัสดีครับ กับเช้าวันที่สองนะครับวันนี้ เช้าเช้าวันที่สอง เดี๋ยววันนี้เราจะ มีแต้มเพิ่มไหมนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าตีสี่ตีห้าแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมืดอยู่ถ่ายยังไม่ได้ เดี๋ยวไปรอชมครับว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมไปลุยกัน
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว อยู่ไกลแท้ มาแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับ แต้มแรกครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ แต้มแรก ของเช้านี้นะครับ ปลาดาวอีกวะ คือหมึก หมึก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 แท้ เป็นจังซี่ คิดว่าหมึกนะ โอ้ แดงโล่มาแล้วแดงโล่มาแล้วว้าย ติดหนวดเดียว ตัวเล็ก พ่นน้ำซะอีก ไปลงไป ตัวอะไรวะ ใช่หมึกหรือเปล่าเนี่ย โอ้หมึกจริงๆด้วยครับตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อย หมึกทาโกะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ไป ลงไป มาอีกแล้วครับหมึกหรือเปล่า หมึกหรือเปล่า หมึกหรือเปล่า โอ้ ขึ้นยากเหลือเกินหมึกครับหมึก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  นี่ไงครับ หมึกครับหมึกหมึกหมึก ตัวใหญ่อยู่นะ ไปลงไป ลงไป ติดเลยวะเนี่ย โอ้ยหมึกครับหมึกหมึก โอ้นึกว่าไม่ใช่หมึก อือนึกว่าติด ขยะ จบทริปวันนี้ครับท่านผู้ชมประมาณเที่ยงเราขึ้นแล้ว ได้อีกตัว ได้อีกตัว
เก้าตัว
เก้าตัว เต็มวัน
เก้าเดี๋ยวเก้า
<laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเรามานับแต้มกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรก่อนแป๊บหนึ่งฮะ ขึ้นมานับแต้ม ว่าได้รวมกันเท่าไหร่ เรามาดูกันครับผลงานสองวันนะครับ เรามานับแต้มกันดูได้กี่แต้ม เทเลย ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบเอ็ด สิบสองสิบสองตัวนะ โอเคครับจบทริปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย